You know, I
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพาแสงใสแก้ว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่เลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสมุนไพรไทย และสมุนไพรไทยที่เลือกมาในวันนี้ก็คือ ขิงนั่นเองค่ะ
I'm lucky enough to be here.
เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพืชสมุนไพรอย่างขิงนั้นจะมีสรรพคุณอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ขิงช่วยลดน้ำหนักได้ เพียงแค่ดื่มน้ำขิงเป็นประจำวันละ หนึ่งถึงสาม แก้ว เมื่อดื่มเข้าไปแล้ว ความร้อนที่ได้จะเข้าไปช่วยเผาผลาญพลังงานในร่างกาย จึงมีส่วนช่วยในการลดความอ้วนได้ดีนั่นเองค่ะ คุณสมบัติที่น่าสนใจต่อมาของขิงนะคะ ก็คือขิงสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ เพราะว่าในขิงเนี่ยมีสารที่มีคุณสมบัติกระตุ้นอินซูลินในร่างกายของเรา เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ขิงยังมีฤทธิ์แก้ปวดลดอาการอักเสบสำหรับบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ การรับประทานอาหารที่ประกอบด้วยขิงควบคู่กับการรับประทานยาปฏิชีวนะ ช่วยให้อาการปวดกล้ามเนื้อหายได้ไวขึ้น และขิงยังช่วยรักษาอาการปวดไมเกรน ผู้ที่มีอาการปวดหัวบ่อยๆ แนะนำให้ดื่มน้ำขิงเข้มข้นเป็นประจำ และสรรพคุณอย่างสุดท้ายที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ที่ทุกคนน่าจะรู้ก็คือ ขิงสามารถช่วยบรรเทาอาการของโรคภูมิแพ้ได้ค่ะ เพราะในขิงมีความเผ็ดร้อนที่พอดี จึงไปช่วยลดอาการไอ จาม และลดน้ำมูกได้ค่ะ นอกจากขิงจะยังเป็นพืชสมุนไพรแล้ว แต่ว่าขิงเนี่ยก็ยังสามารถนำมาประกอบอาหารก็ได้นะคะ อย่างเช่น หมูผัดพริกขิง ซุปขิง ขิงดอง และผลิตภัณฑ์ที่นิยมและทุกคนน่าจะรู้จักของขิงก็คือน้ำขิงนั่นเองค่ะ เพราะว่าสามารถหาทานได้ง่าย แล้วก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยนะคะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย